สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยในคลิปที่สองนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ สิบสามนะครับเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคลิปนี้ก็มัดรวมสามหน่อยนะครับพี่ๆก็นะครับพี่ๆเนาะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาผมต้องกราบขอโทษขออภัยจริงๆเนาะผมเห็นผลแล้วก็ก็คือว่าใช้คำว่าไม่ใกล้แนวทางเราเลยนะครับผลที่ออกน่าจะเป็น แปดเก้าหรือเก้าแปดนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเลขหน้านะครับแปดเก้าแล้วก็แปดแปดแล้วก็หนึ่งหนึ่งนะครับเบิ้ลบนเบิ้ลล่างเลยนะครับพี่ๆแปดแปดกับหนึ่งหนึ่งนะครับผมเนาะสามตัวนี้ออกแปดหนึ่งหนึ่งนะครับผมเนาะนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะมาแบบนี้นะครับถ้ามาเป็นหามเนี่ยก็ยังพอทนแล้วอันนี้มาเป็นแบบเบิ้ลเลยนะครับเป็นเบิ้ลเลยนะครับผม ก็สำหรับนะครับในฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆของวันที่สิบสองนะครับของเรานี่ถือว่า ถือว่าปังนะครับพี่ๆถือว่าปังเลยเพราะว่าผมให้วิ่งรูทที่ห้านะครับห้ามาเด้งๆทั้งทั้งสามนอยเลยนะครับพี่ๆนะครับแตกสามนอยเลยนะครับไม่รู้ว่ามีพี่ๆท่านใดได้ตามหรือเปล่านะครับผม ก็ผมจะไล่ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับ สองศูนย์เก้ากับแปดเก้านะครับผมก็ของเราของเราไม่มีนะครับรอบเฉพาะกิจนี้ในรอบพิเศษนี้เอ้ยในโค้งสุดท้ายไม่มีนะครับหลุดไปนะครับ ส่วนในรอบพิเศษนะครับที่ผมเน้นให้นะครับก็คือผมเน้นให้รอบพิเศษตัวเดียวเลยนะครับ แปดศูนย์ห้ากับเจ็ดเจ็ดนะครับผมเนาะของเรามาเข้าห้าศูนย์นะครับศูนย์ห้าในตัวกลับนะครับถ้าเกิดใครวิ่งรูทที่ห้านะครับได้เฮนะครับในรอบพิเศษนะครับผมเน้นให้รอบพิเศษตัวเดียวนะครับ ส่วนเจ็ดเจ็ดไม่มีนะครับเลขเบิ้ลนะครับผม ส่วนในรอบปกตินะครับ หนึ่งสี่ห้ากับเก้าห้านะครับอันนี้ของเรามาตัวกลับหมดนะครับแต่ว่ามาเด้งบนเด้งล่างเลยนะครับห้าสี่สี่ห้าก็มานะครับห้าเก้าเก้าห้าก็มานะครับพี่เด้งบนเด้งล่างเลยนะครับอย่างที่ผมบอกถ้าใครวิ่งรูทที่ห้าเนี่ยยิ้มเลยนะครับสำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับ ส่วนในรอบรอง วี ไอ พี นะครับผมแปดห้าหกกับ สองเก้านะครับห้าหกเราไม่ได้จับคู่ไว้ให้นะครับพี่ ห้าหกเราไม่ได้จับคู่ไว้ให้นะครับแต่ถ้าใครวิ่งรูทที่ห้านะครับผมใครวิ่งรูทที่ห้านะครับเข้าไปอีกนะครับสลับห้าหก นะครับผมเนาะ สายวิ่งสายรูดเนี่ยแตกสามนอยนะครับแต่ว่าตัวเจาะของผมแตกสองนอยนะครับรอบพิเศษแล้วก็รอบปกตินะครับก็ใครมีโชคนะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับเนาะก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเป็นกำลังใจให้แอดได้นะครับผม ส่วนนะครับผมแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆแนวทางวันนี้ก่อนไปรับชมผมก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะก็สำหรับในฮานอยนะครับพี่ๆใครชอบสูตรไหนก็ตามสูตรนั้นนะครับผมเนาะผมจะให้ใน สองสูตรก็คือโค้งสุดท้ายกับ ในสูตรเม็ดเดียวนะครับสูตรเม็ดเดียวเนี่ยหลักๆเลยผมจะเน้นให้ในรอบปกติแต่ถ้าในโค้งสุดท้ายผมจะเน้นให้ในรอบพิเศษนะครับเนาะก็มีหลุดมีเข้านะครับพี่ๆก็อยากให้ตามแบบสูตรไหนก็สูตรนั้นนะครับ ถ้าเกิดพี่ๆตามนะครับสองสูตรมันก็จะสับสนนะครับเพราะว่า อย่างที่ผมเคยบอกว่าถ้าเกิดผมลงคลิปเดียวแล้วก็อาจจะมีพี่ๆ เอฟ ซี บางท่านอาจจะชอบในสูตรนี้นะครับแต่ว่าอาจจะมีพี่ๆบางท่านอาจจะชอบในสูตรเม็ดเดียวนะครับผมก็เลยเป็นกลางเลยก็คือว่าเราลงในสองสูตรนะครับก็คือว่าเป็นความชอบของแต่ละบุคคลนะครับพี่ๆเนาะนะครับ ก็ในสูตรโค้งสุดท้ายนะครับตัวเด่นของวันที่สิบสามเนี่ยผมจะให้ไปที่ ผมให้เด่นไปที่ สี่นะครับส่วนสายรูดเนี่ย นะครับสายรูดเนี่ยผมให้ไปที่หนึ่ง นะครับผมเน้นไปที่รอบพิเศษนะครับ เน้นไปที่รอบพิเศษเลยนะครับลองนะครับลอง วี ไอ พี นะครับวันนี้นะครับเน้นที่รอบพิเศษลอง วี ไอ พี นะครับ เด่นสี่นะครับก็จะมีนะครับ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่แปดนะครับพี่ๆส่วนหนึ่งเนี่ยหนึ่งก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งนะครับผมขอตามเลขเบิ้ลนะครับพี่ๆนึกวันนี้ผมขอตามเลขเบิ้ลเนาะสำหรับในฮานอยผมกลัว ผมกลัวเขาออกตามแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับไม่แน่นะครับผมเนาะ แล้วก็หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งเก้านะครับผมนี่ประมาณนี้เลย นะครับถ้าใครชอบก็ตามผมได้นะครับหนึ่งเนี่ย ถามว่าชอบไหมผมว่า ไม่แน่นะครับเพราะว่าเขาชอบดึงแนวทางหวยลาวพัฒนาออก นะครับผมเนาะ ก็ ผมให้เน้นไปเลยนะครับในหนึ่งหนึ่ง แล้วก็หนึ่งศูนย์นะครับพี่ๆ แล้วก็ สี่แปดนะครับ สี่สองนะครับผม นี่เลยนะครับสี่สอง สี่แปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งนะครับ ส่วน ส่วนนะครับผมในหลักร้อยเนี่ยหลักร้อยเนี่ยผมให้ไปที่เลข เลขห้านะครับผม ก็จะเป็นนะครับห้า สี่สอง ห้า หนึ่งศูนย์นะครับพี่ๆ นะครับ นี่เลย นะครับก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับก็ขอให้ หนึ่งนะครับมาเด้งๆนะครับผมเนาะทั้งสองนอยสามนอยเลยนะครับพี่ๆก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับเนาะพี่ๆ เอฟ ซี นะครับที่ส่งไลน์มาให้กำลังใจแอดนะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเนาะขอขอบคุณจากใจนะครับเนาะแล้วก็ขอขอบคุณพี่พี่ติ้วนะครับเนาะที่นะครับก็เป็นกำลังใจให้แอดโดยมาตลอดนะครับหลายท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ยานะครับแล้วก็ คุณพินกินเที่ยวนะครับเนาะแล้วก็สายเปย์นะครับเนาะที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดเลยนะครับขอขอบคุณมากๆเลยนะครับส่วนแอดก็จะมีนะครับนะครับแอดสาวออนพารวยนะครับแอดหนุ่มเชฟ นำโชคนะครับแล้วก็แอดรันนะครับเนาะก็คนทักหวยนะครับขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับพี่ๆในเครือข่ายนะครับในเครือข่ายแอดนะครับที่ ให้แนวทางพี่ๆ เอฟ ซี นะครับก็เป็นพี่น้องกันนะครับเนาะเพราะว่าบางทีนะครับอาจจะมีไลน์อาจจะมีเฟซก็ทักปรึกษากันนะครับสลับแนวทางทุกๆแนวทางเลยนะครับเพราะแต่ว่าแต่ละสูตรนะครับอาจจะไม่เหมือนกันนะครับพี่ๆก็พี่ๆ เอฟ ซี ชอบแนวทางสูตรแอดท่านไหนนะครับก็ตามในสูตรนั้นนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับในสูตรโค้งสุดท้ายถ้าใครชอบก็ตามในสูตรนี้นะครับแต่ถ้าใครชอบในสูตรเม็ดเดียวก็ตามในสูตรเม็ดเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดตามในสองสูตรเนี่ยผมว่า เราอาจจะใช้ทุนเยอะนะครับพี่ๆเนาะเนาะก็ฝากไว้นะครับก็ฝากไว้พิจารณาดูนะครับถ้าถามผมว่า ผมชอบสูตรไหนถามว่ามันมันเป็นคนละสูตรนะครับมันเป็นคนละสูตรก็คืออย่างที่ผมบอกในสูตรเม็ดเดียวผมให้ในในรอบเอ่อ รอบปกตินะครับเนาะแต่ว่าในโค้งสุดท้ายเนี่ยผมเน้นไปที่รอบพิเศษนะครับผมเนาะแต่ว่าก็ขอให้มาทุกๆแนวทางก็แล้วกันนะครับพี่ๆเนาะนะครับขอให้เฮงรวยๆนะครับส่วนพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใหม่นะครับที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดติดตามแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับเนาะถ้าเกิดใครไม่กดติดตามแจ้งเตือนบางทีแอดลงคลิปใหม่นะครับก็อาจจะไม่เด้งนะครับเนาะอาจจะไม่ได้รับชมกันนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกๆกำลังแรงใจเลยนะครับที่เข้ามารับชมแนวทาง ก็ในค่ำคืนนี้นะครับก็ขอให้นะครับนอนหลับฝันดีกันทุกๆคนเลยนะครับผมเนาะกราบสวัสดีครับ